D'Addario กับผลงานข้ามศตวรรษ อะไรเป็นสิ่งสำคัญที่สุดใน Guitar หนึ่งตัว คำถามนี้เป็นคำถามที่ตอบไม่ยาก แต่เชื่อหรือไม่ว่าพวกเราทุกคนมักจะมองข้ามคำตอบที่แท้จริงไป สิ่งสำคัญที่สุดใน Guitar ก็คือสาย Guitar นั่นเอง ไม่ว่า Guitar ตัวนั้นจะมีไม้ชั้นยอด วัสดุชั้นเลิศ การทำที่ปราณีตขนาดไหน แต่ถ้ามันไม่มีสาย Guitar ก็อาจจะเป็นแค่เศษไม้ที่ถูกตกแต่งแล้วเท่านั้น สาย Guitar เป็นต้นกำเนิดเสียงของ Guitar ทุกชนิด และหนึ่งในผู้ที่ทำให้ Guitar เป็นเครื่องดนตรียอดนิยม สร้างนักดนตรีขึ้นมามากมาย ก็คือหนึ่งในบริษัทผลิตสาย Guitar ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก D'Addario ตำนานของครอบครัว D'Addario เริ่มต้นตั้งแต่ปี หนึ่งหกแปดศูนย์ ที่เมืองแซลลี่ เปสคารา เมืองเล็กๆ ที่กลายเป็นถิ่นของช่างทำสายของเครื่องดนตรีอีกหลายตระกูล จนในปี หนึ่งเก้าหนึ่งห้า ร็อกโคและคามีน D'Addario ย้ายมาอเมริกาที่แอสโตเนียในควีนส์นครนิวยอร์ก และทำธุรกิจโดยการนำเข้าสายที่ใช้ในเครื่องสายอย่างไวโอลิน จาก product ที่ D'Addario สร้างขึ้นมา โดยมีร็อกโคและคามีน D'Addario คอยดูแล ในปี หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ร็อกโคกลับบ้านเกิด เหลือเพียงคามีนหรือที่รู้จักในนามชาลส์ D'Addario จนในปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ Guitar เริ่มมีบทบาทมากขึ้น โดยเฉพาะกับวงแบบบิ๊กแบนด์และบลูแกรส จากสายไวโอลิน ชาลส์เริ่มทำการทดลองผลิตสาย Guitar โชคดีที่เขาพบกับสหายที่ชื่อว่าดีแอนเจลิโกที่ทำ Guitar แจ๊สในเวลานั้น ทั้งสองคนได้ร่วมมือกัน ทดลองเพื่อให้สาย Guitar มีเสียงที่หนา มีย่านเสียง Bass มากขึ้นในการเล่น rhythm ให้กับวงดนตรี จนเวลาล่วงเลยมาในยุค ห้าสิบ ที่เริ่มมีดนตรีแบบร็อกแอนด์โรลนำโดยเอลวิส เพรสลีย์ บัดดี้ฮอลลี่ ไปจนถึง The Beatles ทำให้ D'Addario หันมาผลิตสาย Guitar ไฟฟ้าแบบเต็มตัว ในช่วงปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ก่อนหน้านี้พวกเขาก็ผลิตสาย Guitar แบบ nylon string อยู่แล้ว ซึ่งตัวชาลส์ D'Addario เอง ก็ยังไม่กล้าจะเสี่ยงทำสายแบบ steel string เต็มตัว ตัวเขาและจอห์น D'Addario ซีเนียร์ผลิตทั้งสาย Guitar เอง และทำให้แบรนด์ใหญ่ๆมากมาย อย่างเกรช ดีแอนเจลิโค มาติน กิล แม้แต่สาย Bass round wound อันขึ้นชื่อของแดนอิเล็กโตรหรือแม้แต่เฟนเดอร์ และในปี หนึ่งเก้าหกสอง product ทั้งหมดจึงถูกผลิตในชื่อแบรนด์ดาโก้ ซึ่งในช่วงยุค หกสิบ นี้เอง ดาโก้ก็เริ่มมีปัญหากับการผลิต จนมาติน Guitar ต้องเข้ามาดูแลกิจการ และดาโก้ก็กลายเป็นชื่อของสาย Guitar ของมาตินไป จนในปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ D'Addario ได้ขายสาย Guitar ครั้งแรกในเดือนสิงหาคม และใช้ชื่อนี้เป็นชื่อแบรนด์ของสาย Guitar อย่างเป็นทางการตั้งแต่บัดนั้น จากนั้นก็ขยายใหญ่มากขึ้นในปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ D'Addario กลายเป็นธุรกิจครอบครัวขนาดใหญ่ที่มีคนงานมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน จุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือ packaging D'Addario มีการออกแบบให้รักษาสภาพแวดล้อม และกิมมิคของสาย Guitar ที่ตรงหมุดของมันมีสีทองแดง สีแดง ดำ เขียว ม่วง และสีเงิน ไล่จากสายหกไปที่สายหนึ่ง ที่ทำให้แยกออกได้ง่าย และกลายเป็นที่คุ้นตาของมือ Guitar ทุกคน นอกจากสาย Guitar แล้ว D'Addario ก็ยังขยายกิจการไปยังเครื่องดนตรีอื่นอีกด้วย ในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า พวกเขาได้ Evans Drumhead มาบริหาร และต่อยอดการพัฒนาคุณภาพมาจนถึงปัจจุบัน ในปี สองพันสิบเอ็ด ก็ได้แบรนด์ไม้กลองอย่าง Pro-Mark ที่เป็นที่ไว้ใจของ Marching Band ระดับโลกอย่าง Blue Devil รวมถึงมือกลองที่มีชื่อเสียงอีกมากมาย อย่าง Phil Collins Neil Peart นอกจากนั้นยังมีแบรนด์อย่าง Planet Wave ที่เป็น Accessories อย่างสายสะพาย pick capo ไปจนถึงน้ำยาทำความสะอาด Guitar ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นส่วนสำคัญต่อการเล่น Guitar ทั้งสิ้น จึงกล่าวได้ว่านอกจากสาย Guitar แล้วเหล่าบรรดา accessory ต่างๆ D'Addario ก็ให้ความสำคัญไม่แพ้กันด้วย ปัจจุบัน D'Addario บริหารงานโดยจอห์น D'Addario รุ่นที่สาม จิม D'Addario โรเบิร์ต D'Addario ซูซาน D'Addario สิ่งที่ตระกูลนี้ทำมาตั้งแต่วันแรก ก็คือการพัฒนาหาสิ่งที่ดีที่สุด และใส่ใจในทุกรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ ถ้านับตั้งแต่ที่พวกเขาใช้ D'Addario อย่างเป็นทางการ ก็เป็นเวลา สี่สิบเจ็ด ปี แต่ถ้าเรามองย้อนกลับไป ตระกูลนี้ได้พัฒนาสิ่งต่างๆ เพื่อเครื่องดนตรีมาเป็นเวลาหลักร้อยปีเข้าไปแล้ว ตั้งแต่ยุคดนตรีคลาสสิก จนถึงดนตรียุคใหม่ D'Addario ได้พาชื่อนี้ข้ามกาลเวลามานับร้อยปี ด้วยความรู้ความสามารถอย่างแท้จริง